คุณลุงไม่ทำโครงการอย่างเขาขึ้นมาเองอะฮะ
ทำไม่ได้ก็ฉันไม่ได้เป็นรัฐมนตรีฉันไม่ได้เป็นรัฐบาลฉันทำได้ยังไง
ทำไม อ้าว
ฉันทำไม่ได้อีกอย่างหนึ่งฉันไม่มีหน้าที่จะต้องไม่ทำและที่สำคัญก็คือว่า
อ่า
ถ้าฉันทำแล้วประชาชนมันเจริญขึ้นมาเนี่ยแล้วใครจะมารับของแจกกับฉันต่อน่ะ
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
เราก็ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยมันมีความต้องการสถาบันอยู่เรื่อยๆยังไง
ฮะ
เหมือนกับว่าให้กินแล้วไม่อิ่มมันก็ไปกินอยู่เรื่อยๆ
ฮะ
ถ้าอิ่มแล้วมันก็ไม่มาสิ
อ๋อก็คือว่าคุณป้าก็คือพูดอันนี้พูดตามตรงอะนะฮะคือเลี้ยงประชาชนคือเหมือนกับหมาใช่ไหมฮะ
มันก็คงไม่ผิดหรอกคือเราอย่าไปเรื่องมากเพราะว่าประชาชนต้องพึ่งตนเองอัตตาหิอัตโนนาโถนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ต้องพึ่งตนเองจะหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้
ฮะ
ใครอยากรวยก็ต้องหาทางหาช่องทางเอาเองแหละ
ฮะ แล้วทีนี้เนี่ยคือผมอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของความพอเพียงของคุณป้านิดนึงถ้าเกิดอย่างนี้คุณป้าทำอย่างนี้ก็เท่ากับว่าคุณป้าเนี่ยไม่พอเพียงเลยนะฮะ
จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะฉันเคยบอกเธอด้วยความพอเพียงเป็นสิ่งที่ลุงสมชายสอนประชาชนนะ
ฮะ
ให้รู้จักพอเพียง
ฮะ
จะได้ไม่ลำบาก
ฮะ
ส่วนลุงสมชายกับฉันเนี่ย
ฮะ
ยังไงก็ไม่ลำบากสบายอยู่แล้ว
อืม
ปีนี้ได้งบมาเพิ่มเลยนะ
ฮะ
เราได้เป็นคิดเป็นนาทีนาทีละหลายหมื่นบาทนะ
ก็คืองบประมาณจากรัฐบาลว่ากันเถอะ
ใช่ใช่ก็ให้ฉันเองฉันไม่ได้ขอนะ
ฮะ
แล้วประยุทธ์เขาก็ใจดีให้เพิ่มมาอีกยิ่งลักษณ์ก็ใจดีประยุทธ์ใจดีกว่า
อืม ฮะ ทีนี้ เรากลับเข้ามาคุยกันเรื่องของเกี่ยวกับสำนักงานทรัพย์สินคุณป้านะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยก็คือแยกเป็นสองแบบก็คือส่วนหนึ่งก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อีกส่วนหนึ่งก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ทรัพย์สินส่วนพระองค์
ทีนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์เนี่ยก็คือเป็นพวกของโครงการศิลปาชีพชัยพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยคือส่วนพระองค์
ใช่ใช่เป็นเงินที่ฉันออกเอง
แล้วส่วนพระมหากษัตริย์นี่มันมีอะไรบ้าง
ส่วนพระมหากษัตริย์ก็คืออย่างนี้
ฮะ
ส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยนะตามกฎหมายถือว่าเป็นของแผ่นดินไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆนะเงินส่วนใหญ่ก็อยู่ในส่วนพระมหากษัตริย์นี่แหละ
อ๋อ
เพราะไม่ต้องเสียภาษีไงล่ะไม่ต้องแสดงไม่มีใครกล้าตรวจ
ก็คือ อย่างบริษัทอย่างพวกปูนซีเมนต์อะไรต่างๆนี่ก็คืออยู่ในสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วแล้วอีกส่วนนึงที่สำคัญคือว่าเราต้องโยกออกนอกประเทศ
ฮะยังไง
ที่เราไปซื้อโรงแรมเคมปินสกี้สยามปาร์คที่สเปนเนี่ยนะ
อ๋อ
เพราะเรากลัวว่าสถานการณ์ไม่แน่นอนเนี่ย
ฮะ
เราดูมาในหลายประเทศแล้วเนี่ยนะ
อืม
เวลาเขาล้มกษัตริย์แล้วเนี่ยเขายึดหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเงินไปฝากไว้เมืองนอก
ครับ เพื่อเพน
ฝากเงินอย่างเดียวก็ไม่พอ
ฮะ
สวิตที่เราฝากไว้เยอะแล้วแต่บางครั้งมันมีการอายัดบัญชี
ฮะ ทำไมฮะ
หาว่าเราไปโกงประชาชนมาไง
อ๋อ
เวลาเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย อย่างเช่นคณะราษฎรมันเคยทำทีนึงมันไปตรวจบัญชี
ฮะ
แล้วเรารัชกาลที่7มีการโอนเงินมันก็อายัดและหาว่ายักยอก
ครับ
ทีนี้เราก็ทำให้สองส่วนส่วนนึงก็คือฝากเงินในบัญชีดำนะ
อืม
ฝากเงินที่สวิตต้องเสียเงินด้วยนะ
ครับ
เราไปฝากเงินสวิตบ้างฝากที่นู่นที่นี่บ้าง
ฮะ
แล้วส่วนหนึ่งเราก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ครับผม
คือโรงแรม
ฮะ
อย่างเช่นเคปิตกี้เยอรมันเนี่ย
อืม
เราลงทุนไปทั่วโลกเลยนะ
ฮะ
แล้วก็สวนน้ำที่สเปนสยามปาร์คเนี่ยนะ
ครับ
เผื่อไว้ว่าเราโดนยึดเงินจากธนาคารเราก็เอาตรงนี้มาใช้ได้
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งคือเธอคงจะถามว่าทำไมไม่ลงทุนในประเทศไทยใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
ประเทศไทยลงทุนไม่ได้เกิดเป็นแปลการปกครองมันยึดของเราหมด เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนต่างประเทศด้วย
อ๋อ ฮะ
แล้วมันก็เป็นการฟอกเงินด้วยเพราะว่าเรารวยมากนะ
ฮะ
ไอ้ที่รวยมากไม่ใช่ว่าเราทำผิดกฎหมายนะ
ฮะ
เรารวยมากเพราะว่ามีคนเอาเงินมาให้มาก
ฮะ
เนื่องจากเขารู้ดีว่าเรามีอำนาจ
แต่บางคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับอย่างดอยคำนี่ก็เป็นที่มาของความร่ำรวยของครอบครัวคุณลุงคุณป้า
ไอ้ดอยคำมันเธออย่าไปพูดเลยดอยคำมันเป็นความผิดพลาด
ฮะ
ไอ้คนส่งของมันตาบอดสี
ฮะ
มันจะหยิบนมถั่วเหลืองสีเหลืองมันหยิบผิดไปหยิบ
อ่ะ
ผงขาว
อ่า
มันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคเธอไม่ต้องพูดเรื่องนี้จะขอร้องเลยนะ
ทีนี้
มันเป็นเรื่องผิดพลาดทางเทคนิค
ทีนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยเครือข่ายธุรกิจก็มีมากมายทั้งธนาคารทั้งปูนซีเมนต์ ทั้งเห็นบอกว่ามีทั้งปตทด้วยที่ว่าไปถือหุ้นอีกนิดหน่อยแล้วก็มีทั้งที่ดินที่เอาไปสร้างห้างอะไรต่างๆนี่คืออยู่ในสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หมดเลยใช่ไหมฮะ
ฉันเบื่อจริงๆไอ้พวกทวงคืนพลังงานนะ
ฮะ
มันหาว่า ลุงสมชายเนี่ยนะมีหุ้นในปตทมันไม่จริงหรอก
ไม่จริงเหรอฮะ
มันไม่จริงคือตอนนึงนะลุงสมชายแกเอาที่ดินไปแลกหุ้นนะ
ฮะ
พอได้มาแกก็ขายบางส่วนทิ้งลุงสมชายเขาไม่โง่นะ
ฮะ ฮะ
เพราะปตทจริงมันกำไรไม่เท่าไหร่หรอกปตทมันมีบริษัทลูกทำพวกเปโตรเคม
อืม ฮะ
ทำพวกอะไรพลาสติกเนี่ยนะ
ฮะ
ลุงสมชายแกไปลงทางนั้น
ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกทวงคืนพลังงานเนี่ยนะ
ฮะ
พวกเสื้อแดงมันก็หาว่าลุงสมชายมีหุ้นปตทเยอะมันก็จะมาด่ากระทบลุงใช่ไหม
อืม ฮะ
ไอ้พวกเสื้อเหลืองมันก็ด่าว่าทักษิณมีหุ้นปตท
ฮะ
มันโง่ทั้งคู่มันไม่มีเท่าไหร่หรอกน้อย
ฮะ
ปตทจริงมันเป็นของรัฐบาลกระทรวงการคลังนะ
อ๋อ
ไอ้พวกบ้านี่มันก็ตั้งใจจะมาด่า
ฮะ
มันไม่ได้มีสมองอะไรหรอก
ฮะแต่ก็คือธุรกิจเครือข่ายธุรกิจต่างๆอยู่ในสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วสำนักงานตรงนี้ก็เป็นของรัฐถูกไหมฮะเป็นของรัฐบาลแต
ใช่โดยกฎหมายเป็นของรัฐไม่ต้องเสียภาษี
่ ก็คือไม่ต้องเสียภาษีแต่ก็มีกิจการใหญ่โตอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการเอาเปรียบประชาชนหรือเปล่าคุณป้า
มันช่วยไม่ได้นะก็ฉันบังเอิญกฎหมายมันเขียนอย่างนั้นจะให้ฉันทำไงล่ะ
ฮะ
ฉันก็ต้องคิดถึงกษัตริย์องค์ต่อไปรัชกาลที่10 11 12 13รัชกาลที่
ฮะ
500เขามาเป็นกษัตริย์ใช่ไหมเป็นหน้าตาของประเทศเขาต้องมีเงินอ่ะ
ครับ
เขาต้องมีเงินมันเป็นศักดิ์ศรีของประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
อืม
ฉันทำเพื่อสถาบันกษัตริย์
ฮะ
นะมันไม่ใช่เงินส่วนตัว
อืม
แต่ว่าเธอก็คงจะถามว่าใครใช้เงินก็คือพวกฉันนั่นแหละเป็นคนใช้เงิน
ก็ถูกไงฮะทีนี้ถ้าเกิดว่ามองอย่างนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณป้าบอกว่าคุณป้าพอเพียงพอเพียงเท่านี้ตามเท่าที่คุณป้ามีผมเห็นในหลวงก็นั่งรถไมบัคเนี่ยรถหรูราคาที่แพงที่สุดในโลก
มันไอ้เรื่องนี้ฉันก็รำคาญนะไอ้พวกเสื้อแดงพวกไอ้ไม่หวังดีกับเจ้านะมันชอบมาหาว่า ลุงสมชายนั่งไมบัค
ฮะ
ลุงสมชายไม่ได้ซื้อนะ
ฮะ
ทีแรกเลยบริษัทเดมสเตอร์เนี่ยเขายกมาให้2 คัน
ฮะ
ตอนหลังเนี่ยทักษิณมาซื้อให้อีกไง
ครับ
พอดีวันนั้นเนี่ยทักษิณมันมาถามว่า ลุงสมชายทำไมไปอยู่ไกลกังวลไม่กลับกรุงเทพ
ฮะ
ลุงก็เลยบอกว่านั่งรถโรลส์รอยแล้วมันเจ็บหลัง
ฮะ
นะ แต่ทรัพย์สินมันก็เลยซื้อให้เองนะเราไม่ได้ขอมันซื้อให้เองนะ
อืม
คันไม่เท่าไหร่หรอก
ฮะ
7 เมตรครึ่งนะก็75 ล้านนะซื้อให้ลุงนั่งอะไร
ฮะ ก็เขาก็ได้มาจากเงินขายหวยบนดินเนี่ยที่ซื้อมาให้เพราะว่าหวยบนดินมันก็โอเคนะฮะ
มันไม่โอเคมันเป็นเงินบาปอะ
อ่า
ทักษิณมันทำบาปเอาเงินบาปมาให้ในหลวงนะให้ในหลวงมีมลทิน
อ๋อเอางั้นอีก
มันมีมลทินน่ะคือเงินบาปอะไรเอามาให้ซื้อรถให้ในหลวงฮะมันไม่หวังดี
ฮะ ฮะ ฮะ
มันหวังร้ายต่อในหลวงอะไร
อืม
นะแต่ทีนี้เนี่ยคือ มันทำบาปมันไปส่งเสริมการพนันนะแต่ไม่เป็นปัญหาหรอกฉันสั่งเลิกไปแล้วนะ
ฮะ
ตอนนี้มันไม่มีทางจะมาทำหวยบนดินแข่งกับพวกหวยใต้ดินเนี่ยฉันไม่ยอม
ฮะ
เด็ดขาดนะ
แต่ว่า
มาแข่งหวยใต้ดิน
ถ้าเกิดคุณป้าพูดอย่างนี้ก็คือสรุปว่าในหลวงกับคุณป้านี่ก็เอาแต่ได้อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย
มันไม่ใช่หรอกคือเราต้องทำเพื่อความอยู่รอดของพระราชวงศ์นะ
ฮะ
ไอ้ตรงนี้เราต้องดูแลว่าประชาชนเนี่ยอย่าเล่นการพนันนะ
ฮะ ฮะ
ห้ามเล่นการพนันนะ
ฮะ
ก็ยกเว้นสนามม้าสนามมวยของลุงอะไรอันนี้เล่นได้
ฮะ แต่นั่นมันก็เป็นการพนันไม่ใช่เหรอฮะ
มันไม่ใช่คือเราให้เล่นเฉพาะในสนามไง
อ่า
ในสนามม้าสนามมวยเธอเล่นได้นะเธอก็คงถามว่าเรามีสนามม้าไปทำไมใช่ไหมเธอไม่รู้จักดีพอสนามม้าเนี่ยนะ
ฮะ อ่าใช่ใช่
พระปิยมหาราชเสด็จปู่รัชกาลที่5เนี่ยท่านตั้งขึ้นมา
ครับ อืม
เพื่อบำรุงพันม้า
ฮะ
ถ้าไม่มีสนามม้าม้าก็ไม่มีที่วิ่งไง
ครับ
ม้ามีที่วิ่งม้าก็ต้องลงพุง
อ่า
และม้าอาจจะเป็นความดันโลหิตสูงตายก็ได้คอเลสเตอรอลสูงไม่มีสนาม
อ่า ฮะ
เราต้องทำสนามให้ม้ามันวิ่ง
อืม
ใช่ไหมอันนี้เป็นการส่งเสริมพันธุ์ม้า
ฮะแต่
ทีนี้เธอก็จะถามอีกว่าแล้วมันมีโต๊ะเถื่อนใช่ไหม
อ้าวใช่
โต๊ะเถื่อนนี่นะเธอต้องรู้ว่านะ เมื่อก่อนนี้ก็มีเสอ้ายกับเสนันเสนันก็ตายหาตายไปแล้วนะ
ฮะ ฮะฮะ
ก็มีเสอ้าย
ครับ
แต่เสอ้ายเนี่ยแกหวังดีต่อประเทศไงต้องให้แกทำ
อืม
นะเสอ้ายแก แช่แข็งประเทศไทย901เธอจำได้ไหมล่ะ
จำได้ฮะ
อันนั้นน่ะเขาหวังดี
คือหวังดียังไงนะฮะแช่แข็งประเทศไทย
ก็เธอได้ยินในประเทศไทยเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวใช่ไหม
ครับ
ถ้าเธอไม่แช่แล้วปลามันจะไม่เน่าเหรอ
อืม
เธอต้องเชื่อปลาเธอต้องแช่หรือเปล่าแช่แข็งหรือเปล่า
ก็ต้องแช่ฮะ
ถ้าไม่แช่แข็งปลาก็เน่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นประเทศไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าวเราก็ต้องแช่แข็งประเทศไทยไม่งั้นปลามันเน่า
แต่ เอาประเทศไทยไปเปรียบกับปลามันก็ไม่ได้นะคุณป้า
แล้วเธอไม่ได้ยินท่องรามคำแหงเลยในน้ำมีปลาในนามีข้าวก็ต้องแช่แข็งเนี่ยถ้าไม่แช่แข็งปลามันก็เน่านี่
ฮ่า
ก็หวังดีนะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขามีอาชีพ
ฮ่า
ก็คือโต๊ะเถื่อนสนามม้านี่แหละ
อืม ก็คือเอื้อผลประโยชน์ว่างั้นเถอะ
มันก็ไม่เชิงนะเขาก็ทำดีนะเขารับผิดชอบเขาก็ดูแลดีเขาคุมดีนะ
ฮะ
แล้วมีปัญหาเขาเรียกใช้บริการได้เขามีนักเลงเพียบเลย
อ๋อ
เวลา มีเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยราชวงศ์ก็เรียกบริการเขาได้นะเขามาทันทีนั่นแหละแล้วทุกคนก็นับถือเขา
ฮะ อืม แล้วงี้ไอ้โต๊ะต่างๆอะไรพวกนี้นี่คือให้เขาทำมาหากินแล้วคุณป้าคุณลุงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ กับกิจการตรงนี้ได้กำไรได้อะไรบ้างไหม
ฉันไม่จำเป็นหรอกพอถึงปลายปีเขามาส่งเองถ้าไม่ส่งก็มีเรื่อง แต่ฉันจะว่าสนามม้าแม้แต่วัดธรรมกายวัดใหญ่ๆสมพ่อสมพ่อทอนเนี่ยเจ้าคุณ
ฮะ อืม
ใครทำพระแจกนี่นะ
ฮะ
แต่ปลายปีต้องมาส่งทั้งนั้นนั่นแหละ
อืม
ถ้าไม่ส่งแล้วมันจะมีเคราะห์
อ๋อมีครับ
การทำบุญที่ลุงเนี่ยถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์
ตอนนั้นผมจำได้ว่ามีคนคนหนึ่งที่ว่าเอาดอกไม้ของคุณลุงสมชายเนี่ยฮะที่ว่าเอาไปทำเป็นเขาเรียกอะไรมวลสารศักดิ์สิทธิ์เอาไปทำเป็นพระมาแล้วไม่ได้ส่งเงินให้กับคุณลุงแล้วคุณลุงก็จับติดคุกเลย
มันก็อย่างนั้นแหละบางคนเนี่ยนะเป็นพระเป็นเจ้านะ
ฮะ
ไปขอ เรียกว่าจะไปขายเครื่องราชแล้วส่งไม่ครบไปแล้ว
ฮะ
เราก็แจ้งความจับไปหมดเลยนะ
ฮะ
ว่าแอบอ้าง
ฮะ
ไอ้ใครที่ส่งครบก็ไม่เป็นไรนะเราก็จ่ายให้ตามระเบียบ
อืม
ฉันก็ขอเตือนเป็นครั้งที่500นะ
ฮะ
ใครจะให้อะไรให้โดยตรงนะ
ฮะ
ให้กับหญิงกลางหรือหญิงห้อยก็ได้นะหรือให้กับฉันก็ได้มาหาเลยศรีราชนะ
ฮะ อืม
บอกมาให้เงินนะเขาก็จะเปิดรับ
ฮะ ฮะ
อย่าจะไปผ่านใครทั้งนั้นนะ
ฮะ
โดยเฉพาะไม่ว่าคุณหญิงคนไหนนั่นแหละ
อืม
พวกนี้มันชอบอมเงิน
ฮะ
ฉันสั่งแล้วนะมีอะไรก็ให้ฉันโดยตรงเลย
ฮะ ก็คือสรุปแล้วคุณป้ากับคุณลุงนี่ก็ร่ำรวยกันสุดๆเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้จ่ายภาษี แล้วก็ประชาชนก็ต้องทำงานไปเพื่อที่จะเลี้ยง
มันไม่ใช่อย่างนั้นเธออย่าพูดในทำนองนั้นที่คนจะเข้าใจผิดฉันเนี่ยทำโครงการเยอะ
ฮะ ฮะ
ฉันเหนื่อยฉันต้องดูแลประชาชน ใครเจ็บไข้ได้ป่วยเด็กตาดำๆนะ
ฮะ
คนไหนที่มันเป็นข่าวดังๆให้อนุเคราะห์ใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ส่งเสียเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์เธอไม่ได้ยินเหรอ
แต่มันก็เศษเสี้ยวเล็กๆกับสิ่งที่คุณป้าได้ไปเนี่ยฮะ
มันจะเสี้ยวยังไงแล้วโฆษณาบ่อยๆมันก็ไม่เสี้ยวหรอกนะหลายๆเสี้ยวก็เป็นอันเดียวนะ
อ๋อ ฮะ
เราก็พยายามให้เห็นคือทำเป็นตัวอย่างไงคนอื่นจะได้ทำตามไง
ฮะ อืม ครับทีนี้ก็นิตยสารฟอร์บเขาก็จัดอันดับให้คุณลุงสมชายเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกันเลยแล้วก็ไม่มีคู่แข่งเลยอันนี้ก็เป็นเหตุผลหรือเปล่าตรงที่ว่าธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างของคุณลุงเนี่ยเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มันเลยทำให้ไม่มีใครที่จะมากล้าแข่ง
ไอ้ฟอบมันไม่รู้เรื่องไอ้ฟอบไอ้แป๊กเนี่ยมันไม่รู้เรื่องหรอก
ฮะ ฮะ
มันไม่รู้ว่าทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์มันแปลว่าอะไร
ฮะ
มันเป็นของกษัตริย์
อืม
ใครเป็นกษัตริย์ก็ต้องเป็นเจ้าของ
ฮะ
มันเป็นของแผ่นดิน
ฮะ
มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์
ฮะ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ฮะ
ยกเว้นจะเผาไร่ขี้นั่นแหละถึงจะไหม้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่เข้าใจมันก็เป็นของส่วนตัว
ครับ
เข้าใจไหมมันไม่เข้าใจ
อืม
ว่ามันเป็นของแผ่นดินเป็นของประเทศไทย
ฮะ อืม
แต่บังเอิญมันมีข้อแม้อยู่ว่าคนที่จะใช้ก็คือ
พระมหากษัตริย์
พระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเอง
โอเคก็คือคุณลุงกับคุณป้าก็มีหน้าที่ใช้นะฮะ
มันไม่เข้าใจตรงนี้ ใช่แล้วใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้น
ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องที่ดินของคุณป้าเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีการเอาไปให้เซ็นทรัลเช่าทำห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้ไอ้ที่ดินที่อยู่ในส่วนนี้เนี่ยคือเป็นที่ดินในส่วนของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือส่วนพระองค์
มันเป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มันอย่างนี้นะ
ครับ ฮะ
ฉันเล่าให้เธอฟังอีกทีก็ได้นะ
ฮะ
ไอ้เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เนี่ยนะ
อืม
มันเป็นของจุฑาทุตนะ
ฮะ
จุฑาทุตนี่เขาบังเอิญว่า พอมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
ฮะ
ก่อนหน้านั้นรัชกาลที่6ท่านให้จุฑาทุตใช่ไหม
ครับ
จุฑาทุตทีนี้พอเปลี่ยนแปลงการปกครองปุ๊บนะพวกจอมพลปมันยึดไปเลยนะ
ฮะ
ยึดไปแล้วเวลา ตอนหลังก็มีการเอามาคืน
ฮะ
แต่เราไม่ได้คืนให้กับ ทายาทจุฑาทุต
อืม
เราไปคืนคือเราเรียกว่าเข้าสำนักงานทรัพย์สินเลยเป็นของลุงสมชายโดยอัตโนมัติเลย
ฮะ อ๋อ
ทีนี้มันยังไงนะ ลูกจุฑาทุตก็ยังอยู่นะ
ฮะ
เราก็เลยปล่อยให้อยู่จนตายไปนะ
ฮะ
แล้วเราก็เรียกมาเคลียร์ก็คือ ให้ลงนามสละกรรมสิทธิ์นะ
ฮะ
ให้เงินชดเชยไป150 ล้าน
อืม
กำไรบานเบิกเลยนะ
ฮะ
ให้150 ล้านเนี่ยเราก็ได้ตีคืนมา
ฮะ
คือทายาทก็ไม่ได้อะไรเลยสละสิทธิ์นะ
ฮะ อือ
โอนเป็นของสำนักงานทรัพย์สินนะ
ครับ